สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงนวลินทร์แซ่โคม3/3เลขที่35 วันนี้นะคะ เนื่องในโอกาสวันแม่นะคะ เรามาทำอาหารเพื่อแม่กันค่ะ สิ่งที่เราทำวันนี้นะคะก็คือไอติมค่ะ เพราะว่าแม่เรานะคะ เป็นคนชอบกินของหวาน เรามาทำไอติมให้แม่กันค่ะ วัตถุดิบนะคะมีแค่ 4 อย่างค่ะ สามารถทำได้ง่ายนะคะ ที่บ้านเลยนะคือนมหมีกระป๋อง 4 กระป๋องค่ะ แป้งข้าวโพด นมข้นหวานแล้วก็น้ำตาลค่ะทำกันเลยค่ะ ตอนแรกนะคะ ให้เราใส่แป้งข้าวโพดไป2ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นนะคะให้เรา ใส่ นมหมี่กระป๋องไป1กระป๋องค่ะ เพื่อให้มันเข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยใส่อีก3กระป๋องตามลงไปค่ะ จากนั้นนะคะคนให้เข้ากันค่ะ นี่น่าจะได้แหละ ทีนี้นะคะเราจะเปิดเตาแก๊สแล้วก็ใส่ไปอีก3กระป๋องค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ไฟกลาง จนกว่าจะเดือดค่ะ นี่นะคะ ต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่าธาตุไฟคือความร้อนแรงนะคะ ไม่เคยดูที่ดาสตาร์นะ โอเคนะคะ ใส่ไปอีก3กระป๋องค่ะ ตอนแรกนะคะ เรากะว่าจะเซอร์ไพรส์แม่นะคะ แต่ว่า เราก็ทำอาหารไม่ค่อยเป็นนะคะ ปกติทำได้แค่มาม่าค่ะ ครั้งนี้ก็ special หน่อยก็เลย ให้แม่มาถ่ายคลิปให้ค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ จุดประสงค์ก็คือทำให้แม่ทานนะคะ พอได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ปิดเตา พอมันเดือดแล้วเราก็ปิดเตา แล้วก็ไปเทใส่ในภาชนะที่เตรียมไว้ค่ะ ระวังนะคะ หอมมากเลยค่ะ ได้แหละ นะ มันไม่ร่วงแล้วใส่น้ำตาลนะคะ4ช้อนโต๊ะ หรือว่าใครอยากได้หวานน้อยก็น้อยลงหน่อยก็ได้ค่ะ ตาลเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่นมข้นหวานไปประมาณ 20 มิลลิลิตร หรือว่า 1 ช้อนโต๊ะพูนๆเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ นี่นะคะพอเราใส่ภาชนะที่เตรียมไว้แล้วเราก็ทิ้งไว้ให้มันอุ่นตัวหรือว่าเย็นตัวค่ะ ก็คืออุณหภูมิปกติ นี่นะคะ อุ่นตัวแล้วนะคะ เราก็นำไปแช่ช่องฟิตค่ะ ประมาณ 5-6 ชั่วโมงค่ะ หรือว่าจนกว่าแข็งตัวเป็นไอติมนะคะทำอะไรรอนะคะ เราก็จะวาดรูปรอค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังเก็บรายละเอียด ตรงที่อยากให้มันแบบสวยขึ้นค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะเมื่อ เวลามันแข็งแล้ว เรา ก็นำมาปั่นค่ะ กลายเป็นรายการทำอาหารไปแล้วนี่นะคะ ก็ใส่ลงไปในเครื่องปั่นเลยค่ะ แคะเงี้ยๆออกแล้วใส่ค่ะ เพื่อให้ได้เนื้อไอติมที่เนียนนะคะ Yes. ว้าว โอเคนะคะ ปั่นให้เนียนจนกว่าจะได้เนื้อที่ต้องการค่ะ ใช้สับ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ จะใส่โอริโอนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับไอติมของเรา ใส่สัก 2-3 อันนะคะ ปั่นต่อค่ะ โอเค ว้าวดูหน้าตามันสิคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะแล้วก็ ใส่ไปตามเดิมค่ะ มันดูน่าทานมากเลยค่ะทุกคนค่ะ So good โอเคค่ะ เทไปเลยค่ะ ว้าว เหมือนทำเค้กเลย โอเคนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ ใส่ตู้เย็นตามเดิมค่ะ ช่องฟิตรอบแรกนะคะ เราแช่ประมาณ 5-6 ชั่วโมงจนกว่าไอติมจะแข็งตัว แต่ว่ารอบที่2เนี่ยเราสามารถ แช่ได้1คืนเลยก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราจะ แช่ให้มันแข็งตัว พอเราจะได้กินวันนี้เลยนะคะ นี่นะคะเมื่อเราได้ตัวไอติมสมบูรณ์แล้ว เรามาเทใส่ถ้วยแล้วก็มาตกแต่งด้วยช็อกโกแลตแล้วก็โอริโอกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะเราจะโชว์เนื้อไอติมของเราให้ดูค่ะ แต่แดน แล้วก็มี ถ้วย ที่ตักไอติม เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ อย่า ค่อนข้างแข็งนิดนึง มันแข็งหรือว่าเราไม่มีแรงเลย น่าจะทั้งสองอย่าง เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใส่นี่นะคะ นมข้นหวานรสช็อกโกแลตค่ะ มันจะหวานไปหรือเปล่าไม่รู้ เทก่อน หวานเยิ้มหวานฉ่ำใส่โอริโอเพื่อตกแต่งค่ะ วันนี้เลย คือมิกกี้เมาส์ แล้วก็ ตอนนี้เราก็ได้ไอติมโอริโอมิกกี้เมาส์สมบูรณ์แล้วค่ะ ทีนี้เราก็ไปทานกับแม่กันดีกว่าค่ะ ไอติมมาแล้วเร็ว
ตีมาแล้วนั่งตักเร็ว เย่เย่ ช้อนไอติม เย่เย่ขอบคุณค่ะ มัมหม่ำอยู่อันนี้มัมหม่ำเบ้าหน้าหม่ำเบ้า เอ๊ะ ไม่อ่ะ
เริ่มแปลกปะ
ไม่แปลก ก็ไอติมอ่ะ
รู้สึกไม่ไว้ใจที่ตัวเองทำ
น้ำมาก่อนนะ
เชิญค่ะ อาชนช้อน
ได้วะแม่ทำอย่างเป็นปกคลิป
น้ำมาแล้วนะ
<laughs> กินไม่หมดแน่เลย
อร่อยออก หมดเลยเหรอตักหมดเลยเหรอ
เหลือนิดนึง
สีฟ้าด้วยนะ ดูสีเนื้ออะไรมีฟ้า
ยัมมี่ไหม ยัมมี่ทำมือไงยัมมี่
เร็ว
นี
เร็วฝีมือ่
มาไหม
วัน
แม่ว่ามันหวานกันดีไหม
ยัมมี่เด้ยัมมี่
แม่ว่ามันหวานกันดีไหมหวานไป
นี่ขนาดใส่น้ำตาล3ช้อนนะ
เหมือนครึ่ง
ตอนแรกจะ4แม่ว่าถ้าลดน้ำตาลเพิ่มนม มันก็จะมัน
แม่กินแม่
มันไม่ได้ยากนะเนี่ยทำไอติม
เสื้อฟ้าใส่หนูด้วย
ที่เรากล้องหน่อย ตกลงเส้นไม่ป้อนใครเลยเส้นกินคนเดียวเลย
แม่ทำเอง
จีนหันไปมองกล้องจีนหันไปมองกล้องหันไปมองกล้องหันไปมองกล้อง ยังมีไหม
หนูไม่ได้ทำงานส่งครูซะหน่อ่ยเสียไม่มีให้ทำ
นี คนละ
แม่
กินเตา
มันเหมือนไอ้นี่
ก็คือว่ามันอาจจะไหม้
มันไม่เหมือนพี่มันเหมือนเป็นสมูทตี้มากกว่า
หนูไม่ได้กินเลย มันเป็นโควิด
เนี่ยโรยผงโอวัลตินก็ได้
โอ้หวานไปอีก
เลยผมไปเถอะแม่หนูรู้สึกจะนี่
ผงโอวัลตินไม่ใช่หวานนะ
อาปากา
แบบอร่อยอ่ะเหมือนนมเลยเต้น
มันเพิ่มความมัน
อร่อยมากเลยอ่ะ
ใส่โอวัลตินเหรอ
ใช่
มันจะหอมเมา
มันน่ากินขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวเรามาปิดกล้องกันเร็วมี่แล้วแบบเย่เย่เย่กันแล้วมองกล้อง เย่
มามี่ มามี่เอามือไปปิดตรงนี้ มือไปปิดตรงนี้ ปิดเลย
สุดท้ายนี้วันแม่ทุกคนบอกรักแม่กันหรือยังคะ เพราะว่า รักของเธอที่ว่าแน่ก็ยังแพ้รักแท้จากแม่ของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ